ขอเสียงคนอ้วนแหน่ค่ะ บ่รู้ว่ามีผู้ใดเป็นคือข้อยบ่เนาะ ข้อยคิดว่าเลิกงานมาเนี่ย สิ่งแรกที่ข้อยจะเฮ็ดก็คือข้อยจะออกกำลังกาย แต่อันนี้คือสิ่งที่ข้อยเฮ็ดอีหลี อันนี้คือสิ่งที่ได้เนาะ ย่างเข้าตลาดหาของกินค่ะ มื้อนี้ก็ไปร้านเก่าพี่น้อง ร้านกะเทยเนาะ ติดใจฝีมือเลาค่ะ จะไปอุดหนุนเลาอยู่เรื่อยเรื่อย
ค่ะ
มื้อนี้สั่งตำข้าวโพดเนาะ ออกจากร้านขายส้มตำก็มาร้านขายหมูย่างค่ะ
สั่งได้เลยครับหกสิบเจ็ดสิบครับ
มันมีในส่วนของไส้หมู
ได้ครับผม
คอหมู มื้อนี้เลือกเอาคอหมูย่างชิ้นหนึ่ง
ซื้อรอบนั้นติดใจนำเพิ่นแซ่บแซ่บ
อันนี้อันนี้ไอ้นี่บ่ไอ้
เอาชิ้นที่หนาหนามันหลายหลายค่ะ
นี่อย่างเนี่ย
เป็นเนื้อหมู
เนื้อหมูครับผม
บ่บ่หมายถึงว่า
ถูกใจคนอ้วนแรงเนาะ
สันคอบ่หรืออันใด
นี่ค่ะ ผลงานที่ไปตลาด น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้องร้านนี้ เคยไปซื้อเพิ่นครั้งหนึ่งค่ะ ติดใจมื้อนี้แวะไปอีก เพิ่นให้น้ำจิ้มมาสองถุง ถือว่าหลายเนาะ บางร้านอาจจะให้ถุงเดียวก็พอ นี่ค่ะ คอหมูย่างมันมัน รสจะออกกลมกล่อมค่ะ นัวๆ จิ้มกับน้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวนิดนึง เค็มนิดนิด แซ่บค่ะ กินผู้เดียวพร้อมมื้อนี้บ่มีคนญาดกิน อันนี้ก็เป็นตำข้าวโพด หน้าตาดูดี รสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ แซ่บ สมกับคิดอยาก เอาเข้าปากคำแรกนี่บ่ผิดหวังเลยค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้กะหล่ำมานำเนาะ มีกะหล่ำกรอบกรอบมาแกมนำค่ะ เดี๋ยวจะเอาหน้าตาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ น่ากิน น่ากิน ส่วนจานนี้ก็เป็นคอหมูย่างค่ะ แซ่บบ่แพ้กันเลยพี่น้องสองจานนี้ มาเด้อมากินนำกันค่ะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มื้อนี้เปิดงานมื้อแรกเนาะ หลังจากหยุดสงกรานต์สี่ห้ามื้อ ร่างกายบ่พร้อมที่จะเฮ็ดงานเลยค่ะ ระโหยโรยแรง เลิกงานมานี่ต้องมาเติมพลังหลายๆนิดนึงค่ะ อันนี้ลืมอ้างพี่น้อง บักม่วง จากกาฬสินธุ์ค่ะ น้องแตนเอามาฝาก หมูมันๆหอมๆ จิ้มกับน้ำจิ้มนี่ แซ่บค่ะ เข้าปากเนี่ยละลายในปากเลย นุ่ม ส่วนตำข้าวโพดนี่ก็รสจัดจ้านค่ะ ค่อนไปทางเผ็ด ออกรสจัด คิดว่าถ้ามีเบียร์จักแก้วนี่ เข้ากันเลยค่ะ เลือกเอาชิ้นที่หนาแล้วก็ติดมันค่ะ มันจะได้นุ่มๆเนาะ เดี๋ยวจะลองชิมบักม่วงจากกาฬสินธุ์เบิ่งก่อนค่ะ เหลืองเป็นตาหวาน ออกหวานอมเปรี้ยวค่ะ เพิ่นยังบ่ลืมต้นเนาะ ต้องทิ้งไว้สักมื้อสองมื้อก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ